บ้านของฉันที่อเมริกาไม่เป็นแบบนี้ ทำไมคนไทยเจอหน้าลูกของฉันที่ไร ต้องทำแบบนี้ทุกครั้งเลยค่ะ เมื่อคู่รักชาวอเมริกันได้ตัดสินใจที่จะมาท่องเที่ยวในเอเชีย และจุดหมายแรกที่พวกเขาเลือกมาเยือนในครั้งนี้ ก็คือประเทศไทยนั่นเองค่ะ แต่การมาเยือนเมืองไทยครั้งแรกนี้ ก็สร้างความประหลาดใจให้กับพวกเขาทั้งสองคนเป็นอย่างมาก เพราะไม่ว่าจะเดินทางไปเที่ยวที่ไหนในประเทศไทย ผู้คนท้องถิ่นที่นี่จะแสดงท่าทีแบบนี้ทุกครั้งกับลูกสาวของพวกเขา ซึ่งเป็นสิ่งที่บ้านของเขาที่อเมริกาไม่เคยมีแบบนี้เลย ไม่เคยพบเคยเห็นมาก่อนในชีวิต เราไปติดตามกันเลยนะคะ ว่าคู่รักชาวอเมริกันครอบครัวนี้ จะได้เจอกับเรื่องราวที่น่าประทับใจอะไรบ้าง ในการมาเยือนประเทศไทยครั้งนี้นะคะ ซึ่งการเดินทางมาไทยในครั้งนี้ พวกเขาใช้เวลาเดินทางข้ามทวีปถึง 4 วันเลยทีเดียว กว่าจะมาถึงประเทศไทย ก็เรียกได้ว่าทรหดสาหัสสากรรจ์กันอยู่เหมือนกันค่ะ และในวันนี้พวกเขาก็ได้ออกไปเที่ยวกันตั้งแต่ตี 5ของเช้าวันจันทร์เลยทีเดียว เพราะพวกเขาเองก็ต้องการออกไปสำรวจว่าประเทศไทยจะมีอะไรที่น่าสนใจรออยู่บ้าง โดยพวกเขามากัน 3 คน พ่อแม่ลูก คุณพ่อชื่อแอชเชอร์ ส่วนคุณแม่ชื่อเคที่ และมีลูกสาวตัวน้อยๆ ที่น่ารักน่าเอ็นดูเป็นอย่างมากค่ะ วันนี้เป็นวันจันทร์ ซึ่งไม่ใช่วันหยุดแต่ประการใด แอชเชอร์และเคที่ก็เดินออกไปสำรวจตามสถานที่ต่างๆ ซึ่งย่านที่พวกเขาพักอยู่นั้นก็คือแถวสีลมนั่นเองค่ะ สำหรับถนนสีลมในยามเช้า ก็จะมีพ่อค้าแม่ค้านำอาหารมาวางขายกันอย่างคึกคัก หรือเรียกได้ว่าเป็นตลาดเช้าสำหรับคนที่ต้องเดินทางไปทำงานอย่างรีบเร่งนั่นเองนะคะ หลังจากนั้นทั้ง 3 คนก็ได้เดินสำรวจมาเรื่อยๆ เพื่อมองหาของอร่อยกินในตอนเช้า และข้างทางนั่นเองก็จะเห็นผู้คนนำอาหารมาขายกันอย่างมากมายเลยทีเดียวค่ะ อาหารส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาหารเช้าในช่วงเวลาเร่งด่วนนะคะ แอชเชอร์และเคที่ได้เดินเข้าไปในสีลมซอย 3 ซึ่งช่วงที่พวกเขาเดินเข้าไปในซอยเล็กๆ แห่งนี้ ก็จะพบกับร้านอาหารที่ขายอยู่เรียงราย ดูเหมือนว่าพวกเขาจะตื่นเต้นมากเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่ามันมีอาหารให้เลือกเยอะจริงๆ จนเลือกไม่ถูกเลยว่าจะซื้ออะไรกันดี ซึ่งถ้าเป็นที่อเมริกาจะไม่มีคนมาตั้งร้านขายอาหารข้างทางแบบนี้ หากอยากจะกินอาหาร คุณต้องไปที่ร้าน ซึ่งเปิดเป็นกิจลักษณะเท่านั้นค่ะ และในช่วงที่กำลังเดินอยู่นั่นเอง แอชเชอร์ก็ได้พูดขึ้นมาว่า เราคิดผิดไปจริงๆ ที่นึกว่าของกินเยอะๆแบบนี้ จะมีเฉพาะในวันหยุดสุดสัปดาห์เท่านั้น แต่ที่นี่ในตอนเช้าของวันธรรมดาก็มีของกินอยู่มากมาย และเคทีก็ได้พูดเสริมขึ้นมาว่า ฉันอยากกินทุกอย่างเลย มันน่ากินไปหมดทุกอย่าง ความประทับใจแรกก็เริ่มต้นขึ้นที่ร้านขายของ gift shop แห่งหนึ่ง ซึ่งมีแม่ค้าสาวสวยยืนขายของอยู่ ทั้งคู่จึงได้เดินไปแวะดูว่าจะมีอะไรพอซื้อได้บ้าง แต่ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย แม่ค้าก็รีบเดินเข้ามาทักทาย และพูดคุยกับพวกเขาอย่างเป็นกันเองมากค่ะ แม่ค้าซึ่งเห็นแอชเชอร์อุ้มลูกสาวอยู่ ก็รีบเข้าไปทักทายด้วยรอยยิ้มแบบไทยๆ แล้วรีบหาของเพื่อจะนำมาเสนอ ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่น่ารักอย่างมากมายเลยทีเดียวนะคะ โดยแม่ค้าได้เลือกเป็นกิ๊บติดผมที่เป็นรูปกระต่าย ยื่นให้กับลูกสาวของเขา แต่ในตอนแรกเด็กน้อยก็ยังรู้สึกไม่คุ้นชิน จึงยังไม่ได้พูดอะไร ยังคงมีความกล้ากล้ากลัวกลัวที่จะพูดคุยกับแม่ค้าคนแปลกหน้า ซึ่งแม่ค้าชาวไทยก็พยายามที่จะชวนคุยกับลูกสาวของเขา และพยายามทำให้เด็กน้อยผ่อนคลาย แม่ค้าจึงทำท่าให้เด็กดูว่ายิ้มหน่อยค่ะ จนในที่สุดลูกสาวของแอเชอร์ก็ทนกับความมีน้ำใจ และความเป็นมิตรของคนไทยไม่ไหว จนในตอนท้ายลูกของแอเชอร์ก็ได้ยิ้มออกมาอย่างน่ารัก และรับรู้ได้ถึงความเป็นมิตรของคนไทยนั่นเองค่ะ ก็เรียกได้ว่าความมีน้ำใจและรอยยิ้มพิมพ์ใจแบบนี้จะมีแค่ที่เมืองไทยเท่านั้นนะคะ และหลังจากที่ซื้อของเสร็จแล้ว ทั้งคู่ก็ได้เดินมาพบกับความมีน้ำใจของคนไทยอีกหนึ่งร้าน ซึ่งร้านนี้เป็นร้านขายผลไม้อบแห้งนั่นเองค่ะ โดยมีแม่ค้าคนไทยใจดี ที่มีรอยยิ้มประดับใบหน้าอยู่ตลอดเวลา ยืนขายของอยู่ เมื่อแม่ค้าเห็นพวกเขามีลูกเล็กมาด้วย ก็ทักทายอย่างเป็นกันเอง พร้อมมอบรอยยิ้มให้กับลูกสาวของเขา ซึ่งแม่ค้าท่านนี้ได้ให้คำแนะนำและมีบริการที่ดีเป็นอย่างมากค่ะ คอยแนะนำว่าผลไม้ชนิดใดเหมาะสำหรับผู้ใหญ่ และผลไม้ชนิดใดที่เหมาะสมกับลูกของพวกเขา และยังได้แนะนำผลไม้ที่เด็กสามารถกินได้โดยไม่เป็นอันตรายอีกด้วย ซึ่งตลอดเวลาที่แม่ค้าคนนี้ขายของ แม่ค้าก็จะคอยเอาใจใส่ และยิ้มแย้มอยู่ตลอดเวลา เป็นการบริการที่น่าประทับใจของแม่ค้าขายผลไม้อบแห้งร้านนี้เป็นอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ
และต้องบอกแบบนี้นะคะ ว่าจริงๆ แล้วคนไทยนั้นจะเป็นคนที่มีความโอบอ้อมอารี และรักเด็กเป็นอย่างมาก ซึ่งหาที่ไหนไม่มีแบบนี้อีกแล้วนะคะ หลังจากนั้นทั้งสองคนก็ได้ไปซื้อของกินอีกหลายอย่าง ทั้งเบเกอรี่ มีทั้งโอบันยากิ และได้ไปเลือกซื้อข้าวหน้าหมูหน้าไก่อีกด้วยค่ะ ราคาแค่กล่องละ 60 บาทเท่านั้นเอง พ่อค้ายังใจดีบอกอีกว่า หากพวกคุณต้องการช้อนส้อม ก็สามารถหยิบได้เลยให้ฟรีนะคะ และต่อมาแอชเชอร์และเคที่ได้เดินมาถึงร้านขายผลไม้สดร้านหนึ่ง และแม่ค้าก็ใจดีมาก ให้ลองชิมฟรีอีกด้วย ซึ่งในต่างประเทศจะไม่ค่อยมีแบบนี้นะคะ
หลังจากแอชเชอร์ได้ลองชิมผลไม้ของไทยไปหนึ่งคำ เขาก็ถึงกับพูดออกมาว่า มันดีมาก มันอร่อยจริงๆ ผลไม้ของไทยนี้มันยอดเยี่ยมมากเลย ต่อมาพวกเขาก็ได้แวะมาที่ร้านขายกาแฟร้านหนึ่ง ซึ่งก็ต้องพบกับความมีน้ำใจของคนไทยอีกแล้วเป็นครั้งที่ 3 เมื่อแอชเชอร์และเคที่กำลังสั่งกาแฟอยู่นั้น ผู้ชายที่ยืนอยู่ในเคาน์เตอร์ ซึ่งน่าจะเป็นเจ้าของร้านได้ยื่นขนมให้กับลูกสาวของเคที่ เคที่ก็เลยอุ้มลูกของเขายื่นมือไปรับขนมมาจากผู้ชายคนนั้น ก็เรียกได้ว่าไปที่ไหนก็เจอแต่คนไทยที่มีน้ำใจ มีมิตรไมตรี ถ้าเห็นเด็กเมื่อไหร่ คนไทยก็จะเข้าไปพูดคุยอย่างเป็นกันเองทุกคนเลยค่ะ และต่อมาแอชเชอร์และเคที่ก็จะไปเที่ยวที่ไชน่าทาวน์กันต่อ สำหรับการเดินทางในครั้งนี้ พวกเขาใช้บริการรถไฟฟ้า BTS ค่ะ ซึ่งเหตุการณ์ต่อไปนี้ก็ทำให้พวกเขาต้องเจอกับอุปสรรคในการเดินทางครั้งนี้เหมือนกัน เพราะช่วงที่แอชเชอร์กำลังจ่ายเงินค่ารถไฟฟ้าด้วยเหรียญอยู่นั้น เขาก็ได้ใส่เหรียญไปเรื่อยๆ เพื่อที่จะให้ครบตามจำนวน แต่เหตุการณ์ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เมื่อเหรียญสุดท้ายที่เหลืออยู่แค่1 บาท กลับหยอดไม่ลง เหรียญมันก็ติดอยู่อย่างนั้นเป็นเวลานาน แอชเชอร์ก็ได้พยายามลองแล้วลองอีก จนไม่สามารถหยอดลงไปได้ จนในที่สุดเขาก็ได้กดยกเลิกไปและลองใหม่อีกครั้ง ซึ่งก็ใช้เวลานานอยู่พอสมควรกว่าจะสามารถทำได้สำเร็จ และเขาก็ได้บัตรโดยสาร BTS ออกมา แต่เหตุการณ์ที่ทำให้พวกเขาเสียเวลายังไม่ได้จบลงเพียงแค่นั้น เพราะหลังจากที่ทั้งสองคนได้บัตรโดยสารมาแล้วกำลังจะเดินเข้าไปในชานชาลา แต่ปรากฏว่าบัตรโดยสารที่พวกเขาถืออยู่ กลับไม่สามารถใช้ผ่านเข้าไปได้ แม้จะแตะตรงที่ใช้งานอยู่หลายครั้งก็ตาม เหมือนว่ามันเกิดปัญหากับระบบการชำระเงิน แม้จะทำอยู่หลายครั้งก็ยังเข้าไปไม่ได้ จนในที่สุด พนักงานที่คอยให้บริการอยู่ตรงด้านหน้า ก็เลยมาช่วยเหลือให้พวกเขาสามารถเข้ามาในสถานีรถไฟฟ้าได้ในที่สุดนั่นเองค่ะ ก็ยังถือว่าคนไทยก็ยังมีบริการที่ดีในการช่วยเหลือเหล่านักท่องเที่ยวนะคะ และตอนที่อยู่บนชานชาลา แอเชอร์ก็ได้ถ่ายให้เห็นบรรยากาศรถไฟฟ้าของไทยที่กำลังวิ่งเข้ามา มีตึกสูงๆเป็นภาพฉากหลังอยู่ เป็นภาพที่สวยงามเป็นอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ ดูเหมือนว่าพวกเขาจะทึ่งกับระบบขนส่งสาธารณะของไทยเป็นอย่างมากเลยนะคะ ว่ามันมีความทันสมัย มีความสะดวกสบาย และก็สะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อยมากกว่าในอเมริกาเสียอีกค่ะ หลังจากนั้นทั้งสองได้มาลงที่สถานีสะพานตากสินเพื่อจะขึ้นเรือไปล่องแม่น้ำเจ้าพระยา และได้มาเจอกับคนขายตั๋วที่เป็นสาวสวยกันอยู่หลายคน ซึ่งสาวๆเหล่านี้ก็ได้พูดคุยและทักทายกับลูกสาวของพวกเขา บรรยากาศก็ดูน่ารักและมีความเป็นมิตรมากเลยทีเดียวค่ะ และต่อมาทั้งสองคนก็ได้เดินมาถึงคลองโอ่งอ่างเพื่อชมบรรยากาศของสถานที่แห่งนี้ และได้ไปเจอกับร้านขายชาร้านหนึ่ง ก็ได้เจอกับพนักงานที่คอยให้บริการอยู่ และพนักงานก็ได้พูดคุยกับลูกของพวกเขาอย่างเป็นกันเอง ซึ่งคนไทยก็มีน้ำใจอีกแล้ว คอยแนะนำให้ลูกของพวกเขาไปถ่ายรูปกับตุ๊กตาที่ตั้งอยู่หน้าร้านนั่นเอง บรรยากาศก็เต็มไปด้วยความยิ้มแย้มแจ่มใสเป็นอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ และต่อมาทั้งสองคนก็ได้นั่งตุกตุกเพื่อไปยังไชน่าทาวน์และหลังจากที่ลงจากรถตุกตุกแล้ว
แอชเชอร์และเคที่ก็ได้เดินมาดูบรรยากาศภายในถนนเยาวราช เคที่ถึงกับบอกว่า ตอนนี้ฉันรู้สึกว่าเหมือนกำลังอยู่ในดิสนีย์แลนด์ไม่เหมือนอยู่ในประเทศไทยเลยค่ะ บรรยากาศมันดูแฟนซีมาก และลูกของแอชเชอร์และเคที่ก็เจอกับความเป็นมิตรของคนไทยอีกแล้ว ซึ่งระหว่างที่ทั้งสองคนยืนอยู่หน้าร้านทอง ลูกของเคที่ก็ได้ไปยืนอยู่ตรงกระจกภายนอกของร้าน และภายในร้านก็มีพนักงานขายทอง ยื่นมือมาแตะกับลูกของเขา ประสานมือกันแต่อยู่กันคนละฝั่ง ลูกของเคที่ก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างมาก ที่มีคนคอยมาเล่นกับเขา พวกเขาก็ไม่เคยคิดเลยว่าคนไทยจะมีนิสัยเป็นมิตรอย่างนี้มาก่อนเลย และช่วงหนึ่งแอชเชอร์ก็บอกว่าเขาได้ซื้อรองเท้าให้กับลูกของเขาในราคาเพียงแค่ 100 บาทเท่านั้น มันเท่ากับ 3 เหรียญสหรัฐเท่านั้นเองค่ะ แอชเชอร์บอกว่าราคาของมันคุ้มค่ามากจริงๆ ไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าราคารองเท้าในประเทศไทยจะถูกแบบนี้มาก่อนเลยค่ะ และต่อมาทั้งสองคนก็ได้เดินมาเรื่อยๆ และแอชเชอร์ก็บอกว่าจริงๆ แล้วในตอนนี้เราไม่ค่อยชอบมาเดินในตลาดที่ปิดแบบนี้เท่าไหร่ เพราะว่าในตลาดแห่งนี้ก็จะมีมอเตอร์ไซค์ขับไปมาอยู่ตลอดเวลา และควันของรถมอเตอร์ไซค์มันไม่ค่อยดีต่อสุขภาพของพวกเขาเท่าไหร่นะคะ ดังนั้นทั้งสองคนจึงได้เดินออกมาที่ถนนใหญ่ และก็ได้มาเห็นร้านขายผลไม้สด ขายเรียงรายอยู่ข้างทางเต็มไปหมด พวกเขาจึงรู้สึกทึ่งมาก เพราะว่ามันมีผลไม้มาขายอยู่ข้างทางมากมาย ที่อเมริกาไม่มีแบบนี้เลย และผลไม้ต่อไปนี้เป็นครั้งแรกที่พวกเขาลองกินในประเทศไทย นั่นก็คือทุเรียนนั่นเองค่ะ พวกเขาก็ได้ลองซื้อมาหนึ่งพู จะลองกินดูว่ารสชาติจะเป็นอย่างไร แอชเชอร์บอกว่ามันมีกลิ่นที่รุนแรง แต่หลังจากที่เขากัดเข้าไปหนึ่งคำเท่านั้น แอชเชอร์ก็บอกว่าทำไมมันอร่อยอย่างนี้ มันก็ไม่ได้เลวร้ายอย่างที่คิด และต่อมาทั้งสองคนก็ได้เดินไปถึงร้านขายแมลงทอดร้านหนึ่ง แอชเชอร์และเคที่ก็ได้ซื้อมันเพื่อที่จะลองกินดูว่าแมลงทอดของไทยจะเป็นอย่างไร หลังจากได้มาแล้ว ทั้งสองคนก็ได้มานั่งที่โต๊ะ และลูกของเขาก็มองดูอย่างน่าสนใจ เคที่ก็เลยยื่นแมลงทอดให้ลูกของเขาลองดูว่าจะกินหรือไม่ ลูกของเขาก็พยักหน้าและอึ้งไปพักหนึ่ง และในที่สุดลูกสาวของเขาก็ได้กินเข้าไปหนึ่งคำและทำท่าหน้าตาว่ามันอร่อยเหมือนกัน ดูแล้วลูกสาวของเขาก็น่าจะชอบแมลงทอดของไทยอยู่เหมือนกันนะคะ
และในตอนสุดท้ายแอชเชอร์และเคที่ก็ได้นั่งตุกตุกจากไชน่าทาวน์เพื่อกลับไปยังสีลม แต่ว่าการนั่งตุกตุกของพวกเขาครั้งนี้แอชเชอร์และเคที่ดูสนุกกับมันเป็นอย่างมาก ทั้งยิ้ม ทั้งหัวเราะไปตลอดทางนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับความประทับใจของนักท่องเที่ยวชาวอเมริกัน ที่ได้มาท่องเที่ยวในประเทศไทย ได้เจอกับผู้คน ได้เจอกับคนไทยที่เป็นมิตร ไม่ว่าจะไปที่ไหน คนไทยก็ยิ้มแย้มอยู่ตลอดเวลา มันก็มีความแตกต่างจากบ้านเกิดของพวกเขาที่อเมริกาเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะคะสำหรับคลิปนี้หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะคะ และอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ